สวัสดีค่ะทุกคนมาทำความสะอาดฟันของเราด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้าเพื่อประสิทธิภาพปากและฟันของเราสะอาดมากยิ่งขึ้นดีกว่าค่ะปูก็ได้ใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยนะคะมาประมาณเกือบ2เดือนแล้วแล้วก็แรงบันดาลใจที่ได้นะคะก็คือคิดไว้อยู่นานสักพักแล้วค่ะว่าอยากจะได้นำแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยมาใช้งานนั่นเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะคะก็คือไปดูน้องแนนนะคะช่องวานิลาไอซี่เนี่ยน้องก็มาทำรีวิวนะคะแปรงสีฟันไฟฟ้าก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีแล้วก็คุยกับน้องเขานะคะน้องเขาบอกว่ามัน work มากนะคะต้องลองปูก็เลยต้องลองนำมาใช้ดูนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าก็ได้วางมือจากการใช้แปรงปกติทั่วๆไปเลยนะคะคือวางไปเลยแล้วก็มาใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันดีมากๆนะคะเพราะว่าจากฟันกรามด้านในซี่ในสุดเนี่ย ไอแปรงปกติทั่วๆไปเนี่ยมันเข้าไปไม่ถึงใช่ไหมคะการทำความสะอาดเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะคะแต่ว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยมันจะเข้าไปถึงทุกซอกทุกมุมของฟันของเราเลยค่ะทุกคนแล้วก็การแปรงฟันนะคะถ้าเราลงน้ำหนักมือการแปรงมากเกินไปกับแปรงสีฟันธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราลงน้ำหนักมือมากเกินไปแปรงแรงๆเนี่ยนะคะมันจะทำให้เหงือกร่นได้นั่นเองนะคะทุกคนก็เป็นอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพปากและฟันแต่เจ้าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ย speed นะคะหรือว่าความแรงของเขาเนี่ยจะคงที่แล้วก็เป็นมาตรฐานมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมากๆนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยงั้นมาดูกันค่ะว่าปูใช้เป็นรุ่นไหนนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นรุ่นของ Oral B Vitality 100 Cross Action นะคะที่เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนอันนี้ปูได้ซื้อมาจากเว็บไซต์ Amazon นะคะในราคาประมาณ17ยูโรก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ630บาทแล้วก็เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่อาจจะอยากจะเปลี่ยนจากแปรงธรรมดาเป็นมาใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าดูนะคะเป็นอะไรที่ใช้งานไม่ยุ่งยากเลยแล้วก็เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าเขาติดอันดับหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าทันตแพทย์ทั่วโลกเนี่ยแนะนำให้เลือกใช้เจ้า Oral B เลยนะคะคือจะเป็นรุ่นไหนก็ได้แต่ว่าเป็นของ Oral B เนี่ยเขาก็จะเป็นอันดับหนึ่งในการที่ทันตแพทย์ทั่วโลกเนี่ยแนะนำไว้เลยนะคะทุกคนแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังติดอันดับที่เป็น The best นะคะใน Top 10 Top 20 อะไรก็แล้วแต่ของแปรงสีฟันไฟฟ้าเลยนะคะก็เป็น Oral B เนี่ยก็จะติดอันดับอยู่มาดูกันค่ะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะก็เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะคะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวแปรงนะคะตัวแปรงแล้วก็ที่ชาร์จนะคะที่เขาให้มานั่นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นที่ระบบที่เราจะต้องชาร์จไฟนะคะพอเราแปรงใช้แปรงเสร็จเนี่ยเราก็ไปชาร์จไฟตั้งที่แท่นชาร์จอันนี้ก็เป็นแท่นชาร์จนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นช่องที่ชาร์จนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ เวลาแปรงสีฟันโดนน้ำเนี่ยก็ไม่เป็นอันตรายนะคะทุกคนก็คือเป็นปกติเลยไม่มีอันตรายต่อผู้ใช้นะคะก็คือเวลาใช้งานเสร็จก็ปูก็จะเสียบไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสียบชาร์จไฟนะคะคือถ้าเรารู้สึกว่า เรา ใช้งานเสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ใช้งานบ่อยเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไม่ต้องชาร์จบ่อยก็ได้นะคะชาร์จเวลารู้สึกว่าเวลาที่เราอยากจะมีความที่จะใช้ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็อยู่ได้นานหลายวันเลยค่ะทุกคนแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นในเรื่องของเขาจะมีการเตือนนะคะเป็นระบบการหมุนรอบเตือนโดยที่ประมาณจับเวลาให้เราเนี่ยประมาณ2นาทีเพื่อให้เราทำความสะอาดฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือต้องแปรงประมาณ2นาทีแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะก็จะมีการจับเวลา2นาทีแล้วเขาก็จะมีการสั่นแบบยาวๆให้เรารู้ว่าแปรงครบ2นาทีแล้วนะคะแล้วก็ ไอหัวแปรงเนี่ยนะคะก็จะมีการที่โอบรอบฟันของเรานะคะเพื่อทำความสะอาดฟันของเราได้อย่างล้ำลึกแล้วก็เส้นใยของแปรงของรุ่นนี้นะคะก็มีความลาดเอียงประมาณ16องศาค่ะเพื่อทำความสะอาดฟันของเราได้ดีแล้วก็ได้มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็การแปรงแบบ 2D นะคะหรือว่า2มิติเนี่ยก็จะทำให้เป็นแบบระบบสั่นแล้วก็ระบบหมุนนะคะในตัวของเจ้าแปรงสีฟันไฟฟ้านี้นะคะก็จะทำให้มีความที่ การทำความสะอาดเนี่ยแต่ละฟันซี่ฟันของเราเนี่ยก็สะอาดได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนเป็นอะไรที่ work มากๆคือใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับที่เราจะเปลี่ยนมาใช้จากแปรงปกติทั่วๆไปมาเป็นการใช้แปรงสีฟันไฟฟ้านั่นเองนะคะแล้วก็ด้ามจับเนี่ยก็จับถนัดมือมากๆเลยค่ะแล้วก็เวลาเราจะเปลี่ยนหัวแปรงเนี่ยเราก็แค่ดึงออกมานะคะเราก็เปลี่ยนเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยแล้วก็ฟันของเราเนี่ยก็จะดีมากๆเพราะว่าการที่เราแปรงโดยมือเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่ามันเร็วไปมันแรงไปไหมนะคะแต่ว่าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ย speed หรือว่าความเร็วเนี่ยเขาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ฟันกรามซี่ในสุดเนี่ยจากแปรงปกติทั่วๆไปอาจจะเข้าไปไม่ถึงแต่ว่าเจ้าแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยทำความสะอาดได้ดีแล้วก็เข้าไปถึงด้านในสุดแล้วก็ทุกซอกฟันของเราเนี่ยก็สะอาดล้ำลึกด้วยนะคะเพราะว่าหัวแปรงของเจ้าแปรงเนี่ยนะคะแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยจะเข้าไปทุกซอกทุกมุมทุกร่องฟันทุกฟันด้านในฟันด้านนอกทุกอย่างเลยนะคะในช่องปากของเราเนี่ย การทำงานเนี่ยก็ดีมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวปูจะมาเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นระบบสั่นเนี่ยนะคะ แล้วสำหรับคนที่ในความรู้สึกปูเนี่ยครั้งแรกที่ปูได้เปิดใช้เนี่ยปูก็บีบยาสีฟันลงไปใช่ไหมคะแล้วก็แปรงครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่ชินค่ะคือเหมือนมีมอเตอร์อะไรมาอยู่ในปากของเราเพราะมันจะเป็นทั้งระบบสั่นสะเทือน แบบดืดๆๆๆข้างในฟันของเราใช่ไหมคะแต่พอขึ้นอาทิตย์ที่2เนี่ยจะรู้สึกถึงความเคยชินแล้วว่ามันไม่รู้สึกว่ามันเป็นแรงสั่นสะเทือนภายในแล้วรู้สึกว่ามันเคยชินแล้วก็ฟันเนี่ยมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นเพราะว่าปูก็เช็คนะคะจากที่เคยใช้แปรงปกติทั่วๆไปแล้วก็จะใช้ไหมขัดฟันตาม ทีนี้เนี่ยพอมาใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าแล้วก็ใช้ไหมขัดฟันตามเนี่ยมีความรู้สึกว่าความสะอาดที่ได้จากแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยมันดีมากขึ้นเพราะว่าการใช้ไหมขัดฟันปูก็ดูมันดีมากยิ่งขึ้นความสกปรกอะไรเงี้ยมันก็หลุดออกไปนะคะคราบฟันคราบอะไรต่างๆที่อาจจะติดอยู่กับร่องฟันของเราเนี่ยมันก็สะอาดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ work มากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะได้นำมาลองใช้นะคะก็เนี่ยปูก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนแปรงสีฟันจากแปรงปกติทั่วๆไปมาเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยก็ให้ใช้ของรุ่น Oral B นะคะรุ่นไหนก็ได้นะคะที่ตัวเองอยากจะได้นำมาทดลองอันเนี้ยรุ่นเนี้ยนะคะก็เป็นรุ่นที่คนที่อยากจะเปลี่ยนจากแปรงปกติมาเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมากๆเพราะว่าปูก็ใช้งานง่ายมากๆไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะทุกคนใช้เสร็จก็ไปวางไว้บนแท่นชาร์จเนี่ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจปูมากๆคือแบบ work มากๆเลยค่ะทุกคนคือสุขภาพปากและฟันเนี่ยสะอาดแล้วก็มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะคือมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนั่นเองนะคะทุกคนนั่นแหละ เนี่ยค่ะก็เป็นลักษณะเนี่ยแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะก็เขียนไว้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะสวัสดีค่ะ